สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา เปลี่ยน ยางนอกยางในนะคะยางนอกในรถ มันเป็นขอบล้อมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเราเอามาทำเป็นล้อรถเข็นน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนกันสองขอบเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องญาญ่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอายางเก่าออกก่อนแล้วเราก็จะใส่ยางใหม่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะ ญาญ่ามาดึงแมสขึ้นให้แม่หน่อยเผื่อคนมา <laughs> ปิดแมสปิดแมสโควิด โอ้ย
ดังรัก
เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะคะ ยางค่อนข้างแข็งนะคะออกยากนิดนึงนะคะ ตอนเราออกก็ยากแล้วตอนเราใส่ยากกว่านะคะ เดี๋ยวเราดึงยางในออกก่อนนะคะออกยากมากเลยค่ะ ออกไปแล้วนะคะหนึ่งล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาทำล้อที่สองต่อค่ะ แน่นมาก ล้อที่สองเรายางในออกอีกนะคะ โอเคค่ะ สองล้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ยางในใหม่เข้าไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้โอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาประกอบ ยางนอกกับยางในเข้าล้อเลยนะคะ ใส่กันเลยค่ะ วิธีการใส่ก็ใส่ยางในกับยางนอกเข้าไปพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งใส่ยากมากค่ะ เดี๋ยวเราเอา ยางในมาก่อนนะคะ เราได้ยางนอกแล้ว เมื่อกี้แกะยากมากเลยกระดาษที่ห่อ ยางนอกอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ยางในไปพร้อมกับยางนอกเลยนะคะ ใส่ไปนิดนึง ยางในตัวนี้จะมีตัวล็อกข้างในนะคะ ล็อกหัวจุกข้างในเดี๋ยวเราใส่หัวจุกข้างในเข้าไปล็อกก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะไปประกอบ เข้ากับยางนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ล็อกข้างในก่อน โหดูมือดิคะ เข้ากับหน้าไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอายางนอกกับยางในเข้าพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้ เรายัดยางในเข้าไปในยางนอกก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปประกอบใส่ขอบล้อนะคะ ใส่ยากมากค่ะเฉพาะยัดเข้าไปในล้อแข็งมากยางนอกแข็งมาก อันนี้นะคะ เรายัดยางในเข้าไปในยางนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปในขอบล้อแล้วนะคะ ใส่หัวจุกของตัวล้อรถให้ตรงเข้าไปในขอบล้อก่อนนะคะ ล็อกหัวจุกไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรา ดันยางนอกกับยางในเข้าไปที่ขอบล้อพร้อมกันเลยค่ะ ใช้แรงเยอะมากขอบอก ใช้การงัดนะคะ ก็ค่อยงัดเข้าไปนะคะ เหยียบเอาเท้าเหยียบอีกด้านหนึ่งไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด ค่อยดันเข้าไปนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหยียบเข้าไปตอนท้ายค่ะ ได้ไปแล้วนะคะ1ล้อค่ะ ตอนนี้ ใช้เวลาไป20 นาทีเลยค่ะ1ล้อ เดี๋ยวเรามาทำล้อที่2ต่อนะคะ เหนื่อยมาก หายใจไม่ออกแล้ว เอาแม่ลงก่อน ร้อนมากค่ะ
แม่อะไรจ้าเพ
ยังไม่เสร็จจะไปทำการบ้านใช่สิจ๊ะ จะมายุ่งกับแม่ทำไมจ๊ะ การบ้านทางคณิตศาสตร์ยังไม่เสร็จค่ะ
คนเข้ามอง
ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องคุณแม่สู้ๆนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ ตอนนี้เราหมุนล็อกหัวจุกด้านใน เดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นที่สองเข้าไปค่ะ ขอบล้อตัวที่สองนะคะ ก็ยัดยางในเข้าไปในยางนอกอีกค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ขอบนะคะ ลูกค้ามาเอารถนะคะ ใส่แมสก่อนค่ะ จ้า แป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ รอบนึงอีกรอบนึงค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านคุณ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ ขอบล้ออันที่สองเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้ระวังไม้ดีดตานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ใส่เสร็จไปสองล้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมลมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แข็งวะค่ะ จับเบิ้งเอาสุดล้มสุดไปอีกค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ